สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นคนอีสานนะครับผม จะพาพี่น้องนะครับ มาดูปิ้งหมูแบบหอมๆ หวนๆ นะครับ ยั่วยวนใจนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่บรรยากาศนะครับ ข้างห้องเช่านะครับผม นี่นะครับ ก็ปลูกพริก ใบกะเพรา ตรงนู้นคะน้านะครับผม ตรงนู้นก็เป็น เขาเรียกอะไร กวางตุ้งเหรอครับ กวางตุ้ง ตะไคร้นะ อันนั้นก็จะเป็น จำไม่ได้ ได้แล้วนะ พี่น้องลองคอมเมนต์มาครับผม ส่วนอันนี้เป็นหมูนะครับผม นี่นะครับ ยอดเย็นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ บรรยากาศข้างห้องเช่านะครับผม นี่นะครับ จะเป็นกำแพง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องต้นคนอีสานอยู่ข้างในนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นเนาะ นี่จะเป็นตัวผมต้นคนอีสานนะครับผม อื้อหือ หล่อได้ใจครับ <coughs> บอก บรรยากาศนะครับผม นี่เนาะ ยามเย็น 18 นาฬิกาจุด 00 นะครับ แซ่บๆ ยามเย็นนะครับผม